ได้มาสักทีครับกับดีไซน์สุดสวยดุๆกับ smartwatch รุ่น Tetra R4 จากแบรนด์ Omron ตัวนี้เป็น smartwatch นะครับที่ให้หน้าจอ Super AMOLED นะครับขนาดหน้าจอถึง หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วสีสวยคมชัด และมี Always On Display ด้วย รุ่นนี้ต้องยอมรับเรื่องดีไซน์เลยครับแปลว่าคือคือสายชอบลุยๆหน่อยนะครับไม่ควรพลาดเลยครับ ตัวเรือนจะเป็นโลหะนะครับอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรง ตัวเรือนมีน้ำหนักเบาครับเพียงแค่ ห้าสิบสอง กรัมเอง ถึงจะสวยดุดันนะครับแต่ฟังก์ชันเขาเข้ามาให้แน่นเอียดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด ที่ผมอยากจะอวยและผมชอบมากๆก็คือฟังก์ชันการวัดคุณภาพการนอน คือบอกได้ละเอียดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลับลึกหลับตื้น หรือสายการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น outdoor indoor extreme ต่างๆ เขาก็มีมาให้ครบเลยครับ แล้วตัวนี้เขามีฟังก์ชันเข็มทิศมาให้ด้วยครับ แล้วหน้าปัดของเขาก็มีให้เลือกลายแบบแถมฟรีด้วยนะ หรือจะอัปโหลดรูปของเราขึ้นหน้าจอก็ได้ครับ แล้วฟังก์ชันทั้งหมดนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Govee Fit Pro นะครับ สามารถเก็บข้อมูลและดูย้อนหลังได้ สามารถรับการแจ้งเตือนต่างๆ ได้เลยครับ แล้วยังรับสายโทรเข้าโทรออก ตัวนี้เข้ากันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี หกแปด ลุยน้ำลุยฝนใส่ล้างมืออาบน้ำได้สบายเลยครับ และนี่คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้านาฬิกา smartwatch รุ่นนี้ครับ กันน้ำได้ฟังก์ชันครบแน่นเอียดกับรุ่น Tetra R สี่ ผมจะแปะร้านพิกัดของแท้ให้นะครับ ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างใครชอบคือจัดได้เลยครับ